เป็นอะไรกับเขาเปล่า
คือผมมาหาเขาครับ เพราะว่าเขาเดินป่าหลายวันแล้วผมยังไม่เจอเขาเลย
ใช่ เล็กรู้จักฉัน
สักครู่นะ ผมรู้สึกว่าเหมือนผมจะเคยเจอในคลิปพี่แฝดหรือเปล่า คนชื่อมาลีนะ
ใช่ ใช่ เล็ก
ว่ามันแปลกๆแล้วนะ
ไปบ้านฉันไหมบ้านฉันอยู่ข้างใน
ผมไม่ไป ผมไม่ไปไหนทั้งนั้น คนแปลกหน้ามาชวนผมไปอย่างนี้ผมไม่ไว้ใจนะ
ให้นายดูได้แต่นายต้องห้ามถ่ายฉัน
ผมว่าผมไม่ถ่ายแบบนั้นดีกว่านะคุณมาลี คุณก็ไปตามทางของคุณ ผมก็จะไปตามทางของผมแล้วตอนนี้ เราต่างคนต่างแยกย้ายกันดีกว่า
ใช่แต่ฉันต้องการเจอ คนที่ชื่อเล็ก
ผมบอก สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกท่านกันเลยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมเองเดินเข้าป่ามาเพื่อตามหาพี่แฝดเล็กนะ ซึ่งพี่แฝดเล็กเนี่ยไปป่าตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้า แล้วมาเช้าอีกวันหนึ่งละยังไม่กลับบ้านเลยนะครับ ตอนนี้ก็เกิดความเป็นห่วงกับพี่แฝดเล็กนะ ซึ่ง ก็ได้บอกพี่แฝดใหญ่ไปละ พี่แฝดใหญ่ก็บอกว่าให้ช่วยกันตามหานะ เพื่อความปลอดภัยกับพี่แฝดเล็กนะครับ ตอนนี้พี่แฝดใหญ่ก็แยกย้ายกันหากับผมอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่แฝดเล็กเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าไม่มีสัมภาระหรือของกินเนี่ยไปเลยนะ ก็วันนี้เนี่ย ไม่รู้จะเจอพี่แฝดเล็กหรือเปล่า แต่ก็ต้องเตรียมสัมภาระเตรียมพวกอาหารมาให้พี่แฝดเล็กด้วยนะ เพื่อที่จะให้พี่แฝดเล็กได้ทานก่อนวันนี้แล้วค่อยเดินทางกลับนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในป่าไผ่ที่ค่อนข้าง กว้างและใหญ่ ไม่รู้ว่าพี่แฝดเล็กเนี่ยมาที่นี่หรือเปล่า เพราะพี่แฝดเล็กเองก็เคยมาที่นี่นะครับทุกคน นะ ก็โอเคครับทุกคนไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย ผมฝากพี่ๆทุกคนนะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้มี แรงทำคลิปต่อๆไปให้กับพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเปิดเพจ ขึ้นมาใหม่นะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเพจเก่ามันไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ทุกคนฝากพี่ๆทุกคนเนี่ย เข้าไปกดติดตามให้ทีนะครับ ทุกคนไปเดินทางไปหาพี่แฝดเล็กกันก่อนเลยดีกว่านะ ไป โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะผมได้ทำการเดินทาง ตามป่าไผ่มาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไกลมากๆแล้ว แล้วตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ป่าไผ่แห่งนี้เนี่ยมันกว้างมากๆเลยนะ ผมเดินมาเนี่ย เกือบชั่วโมงนึงละยังไม่หลุดพ้นจากป่าไผ่นี้เลยนะ ก็เดี๋ยวเดินขึ้นไป เรื่อยๆก่อนเลยนะเผื่อจะเจอเบาะแสอะไรเพิ่มเติมที่พี่แฝดเล็กเนี่ย ได้ทิ้งไว้หรือได้ทำมันไว้นะ ดูดิ มองไปทางไหนเนี่ยก็เป็นป่าไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนต้นไม้ที่ คล้ายๆป่าเต็งรังเนี่ยไม่ค่อยจะมีเลยนะ ส่วนมาก เป็นป่าไผ่ซะส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ พี่แฝดเล็ก พี่แฝดเล็กอยู่นี่ไหมครับ พี่แฝดเล็ก พี่แฝดเล็ก ผมไม่รู้ว่าพี่แฝดเล็กเนี่ย ไปไหนนะ แล้วเข้าป่ามาเนี่ยก็ไม่ได้บอกเลยนะว่าจะมาป่าแห่งไหน ผมก็เลยตัดสินใจมาป่าแห่งนี้ก่อนนะเพราะว่าพี่แฝดเล็กเนี่ย เคยมาที่นี่นะครับ หรือว่าพี่แฝดเล็กเนี่ย นอนในป่า แล้ว ยังไม่ตื่น นะครับ โอ้ยทุกคน ผมเจอ เชือกเส้นหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเป็นของพี่แฝดเล็กหรือเปล่าทำสัญลักษณ์ไว้เพื่อการเดินทางจะได้กลับมาเส้นทางนี้ นะ ทำเพื่อที่จะไม่ให้หลงป่าด้วยทุกคน เริ่มมีเบาะแสขึ้นมาแล้วทุกคน ผมว่านะพี่แฝดเล็กน่าจะมาที่นี่แหละ นะครับเพราะว่าเห็นร่องรอยการฟันต้นไม้นั้นด้วยทุกคนเจอไหม เดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้เพื่อเป็นการ บอกทางด้วยนะ เนี่ยทุกคนเจอไหม ถ้าไม่วันนี้เนี่ยก็ เมื่อคืนเมื่อวานนะที่ตัดไม้ไป นะครับ ทำสัญลักษณ์ไว้เพื่อไม่ให้เป็นการหลงทางนะครับทุกคน นะผมว่าน่าจะอยู่บริเวณข้างบน อีก นะ เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆเลยนะตอนนี้เริ่มได้เบาะแสเพิ่มเติมขึ้นมาแล้ว ทุกคนเหมือนตอนนี้ผมได้กลิ่นควันไฟ ลอยมาจากข้างบนนั่นนะ นู่นนะข้างบนนู่นนะ ทุกคนเสียงอะไรวะ เสียงดังมาจากบริเวณข้างหน้านู่นนะ เสียงเหมือนร้องโหยหวนเลยทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรทุกคน คนได้ยินไหมเมื่อสักครู่เนี่ยเสียงมันดังออกมาเลยนะ แล้วตอนนี้เนี่ยเสียงมันก็หายไปละ ผมไม่รู้ว่าไอ้เสียงนั้นอะเป็นคน หรือเป็น ผีนะ พี่แฝดเล็กอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้ ทุกคนครับต้องคอยระวังอย่างดีเลยนะตอนนี้เนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะโผล่ออกมาตอนไหนนะไอเสียงที่ผมได้ยินมาเมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าออกมาก็ออกมาดีๆตอนนี้นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมรีบเดินทางก่อนดีกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นผมจะรีบอัปเดตให้ดูกันเลยนะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนเมื่อสักครู่เนี่ย ช่วงระหว่างที่ผมเดินทางมาเนี่ย ผมก็เหมือนจะได้ยินมีคนเรียกหาพี่แฝดเล็กเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าเสียงนั้นอ่ะ มันเป็นใคร มันมาจากบริเวณข้างหน้าต่อแล้วนะ ซึ่งผมเองก็ต้องเตรียมอาวุธไว้เพื่อป้องกันตัวเองด้วยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกัน ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆเลยนะตอนนี้ ผมต้องรู้ให้ได้ว่าเสียงที่เรียกพี่แฝดเล็กเนี่ย มันเป็นเสียงใครนะ ตอนนี้เสียงมันเงียบไปแล้วนะครับทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ย เหมือนมันมีเสียงเรียกหาแต่พี่แฝดเล็ก พี่แฝดเล็กอยู่เงี้ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นใคร มันเจอพี่แฝดเล็ก แล้วมันหลงรักหรือเปล่าอย่างเงี้ยทุกคน แต่เสียงที่มันดังออกมาเป็นเสียงผู้หญิงนะทุกคน หรือจะเป็นพี่ออมแอมทุกคนตามหาพี่แฝดเล็กเหมือนกัน อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ 100% นะเสียงพวกมอเตอร์คอร์สก็ดังอยู่ฟากนู่นนะครับทุกคนตอนนี้นะทุกคนได้ยินเสียงไหมนะมีการเรียกพี่แฝดเล็กอีกแล้วเสียงใครครับเสียงใครครับเนี่ยแสดงตัวออกมาให้เห็นหน่อย ยิ่งผมเดินเข้ามาเท่าไหร่เนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงที่เริ่มจะชัดเจนขึ้นมากๆแล้วนะว่ามันกำลังเรียกหาพี่แฝดเล็กอยู่นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเสียงมันดังมาจากบริเวณตรงไหนนะ แต่ที่ได้ยินเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ เนี่ยเสียงมันดังมาจากบริเวณใกล้ๆนี้นะครับทุกคน โอเคทุกคน ก็ผมจะตามหาเสียงนั้นให้เจอก่อนนะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นใครทำไมมันถึงเรียกหาพี่แฝดเล็กนะครับทุกคนนะ โอเคทุกคนไป เริ่มเดินหามันเลยดีกว่านะครับทุกคน ทุกคนครับผมก็พยายามหาแล้วนะ ก็เดินมาเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเสียงที่ผมได้ยินนั่นนะมันจะมาจากบริเวณนี้หรือเปล่านะครับอุ๊ยใครครับ คุณ
นายเป็นใคร
ใช่คนที่ส่งเสียงเมื่อกี้ป่ะครับที่เรียกหาพี่แฝดเล็ก
ใช่ฉันเอง
คุณเป็นใครครับคุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
นายรู้จักคนชื่อเล็กด้วยเหรอ
อ๋อรู้จักครับ
นายเป็นอะไรกับเขาเปล่า
คือผมมาหาเขาครับเพราะว่าเขาเดินป่าหลายวันแล้วผมยังไม่เจอเขาเลย
ฉันก็ไม่เจอเขาหลายวันแล้ว
แล้วคุณเป็นใครครับทำไมถึงรู้จักพี่แฝดเล็กได้
ฉันเป็นคนรู้จัก
อืม
นายจะไปไหน
ผม
ฉันไปด้วย
คุณจะไปไหนล่ะครับ
ไปตามคนชื่อเล็ก
ไปตามคนชื่อเล็ก แล้ว คุณจะตามหาเขาทำไมอะครับ
ฉันชื่อมาลี
ชื่อมาลี
ใช่ เล็กรู้จักฉัน
สักครู่นะ ผมรู้สึกว่าเหมือนผมจะเคยเจอในคลิปพี่แฝดหรือเปล่าคนชื่อมาลีนะ
ใช่ ใช่ เล็กเอาตัวนั้น
แบบนี้เลยเหรอครับ
มาส่องฉัน ฉันเองนายรู้จักฉันใช่ไหม
ผมเคยเจอใน เครื่องของพี่แฝดครับที่ได้ถ่ายไว้อะครับ
เขา ทำไมถ่ายฉันล่ะ
ก็ผม เดินป่ามาผมก็ต้องถ่ายคนที่ผมเนี่ยคิดว่ามัน แปลกๆนะครับ
แล้วนายเป็นอะไรกับคนชื่อเล็ก
รู้จักกันครับ คืออยู่ที่เดียวกันครับ
งั้นดีเลยงั้นเดี๋ยวฉันไปด้วย
คุณจะไปกับผมเหรอครับ คือผมต้องบอกว่าผมไม่สามารถให้คุณพา ผมไม่สามารถพาคุณไปกับผมได้นะคุณมาลี
ทำไมล่ะ
เพราะว่าคุณอยู่ในป่าอย่างเงี้ยถ้าเกิด คุณออกไปอยู่ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวพวกจะมองคุณแบบแปลกๆนะ
ฉันก็ไม่แปลกนะ
ดูจากการแต่งตัวของคุณมาลีแล้วเนี่ยพกหน้าพกตา นะ คนแถวนั้นจะเรียกว่าคนแปลกหน้านะ ทำตัวแปลกๆ
ฉันไม่แปลกฉันก็คน
ก็คือการแต่งตัวของคุณมาลีไง
นายดูถูกฉัน
มันต้องแต่งตัวแบบพวกผมแบบนี้ครับคุณมาลีต้องทำแบบนี้ถึงจะ สามารถไป
ฉันไม่ใช่ผู้ชาย
ได้ หมายถึงผู้หญิงผู้ชายต้องเปิดเผย ทุกอย่างที่การแต่งตัวครับไม่ใช่พกหน้าพกตาแบบนี้
นายจะให้ฉันถอดเสื้อผ้าเหรอ
เปล่าเปล่าหมายถึงพวก การแต่งกายพวก อันเนี้ยพวกหมวกที่คุณใส่เนี่ยคุณพกหน้าพกตาอย่างเงี้ย คุณก็อยู่ในป่า
ฉันก็กลัวฉันกลัวดำ
ผมว่ามันแปลกๆแล้วนะ
ไปบ้านฉันไหมบ้านฉันอยู่ข้างใน
ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นคนแปลกหน้ามาชวนผมไปอย่างงี้ผมไม่ไว้ใจนะ
นายเอาอันนั้นไป ให้ใครดูฉันจะให้นายดูหน้าฉัน
ผมก็ถ่ายไว้อย่างเงี้ย
ฉันไม่ไว้ใจนายเหมือนกัน
คุณไม่ไว้ใจผมแต่คุณชวนผมไปบ้านเนี่ยมันเริ่มจะแปลกๆแล้วนะคุณมาลี
ฉันเปิดหน้าให้นายดูได้แต่นายต้องห้ามถ่ายฉัน
ผมว่าผมไม่ถ่ายแบบนั้นดีกว่านะคุณมาลีคุณก็ไปตามทางของคุณผมก็จะไปตามทางของผมแล้วตอนนี้เราต่างคนต่างแยกย้ายกันดีกว่า
ไม่แต่ฉันต้องการเจอ คนที่ชื่อเล็ก
ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าเขาอยู่ที่ไหนตอนนี้ ผมก็ตามหาเขาเหมือนกันคุณก็ไปตามหาของคุณผมก็ตามหาของผม
ไปด้วยกัน
ไม่ผมไม่ไปกับใครทั้งนั้น ถ้าผมไม่รู้จักหรือไม่สนิทเนี่ยผมไม่ไปเด็ดขาด
เอาอย่างนั้นก็ได้ แต่ถ้านายเจอคนที่ชื่อเล็กแล้วนายช่วยมาบอกฉันได้ไหม
โอเค เดี๋ยวผมมาบอกให้ก็ได้
ให้ฉันไปรอที่บ้านนายก่อนได้ไหม
ไปบ้านผม คุณนี่แปลกนะ จู่ๆจะไปบ้านของคนอื่น ทั้งที่ก็ไม่รู้จัก
เรารู้จักกันแล้วนี่ไงเราทำความรู้จักกัน ฉันชื่อมาลี นายชื่ออะไร
คุณไปทางของคุณเถอะ คุณมาลี ผมไม่บอกชื่ออะไรทั้งนั้น นะ
นายใจร้ายจัง
ผมต้องเด็ดขาดกับเรื่องพวกนี้นะ
นายไม่เหมือน
ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว
ทำไมนายไม่เหมือนเล็กเลย ถ้าเล็กเขาจะแนะนำตัว นายทำไมไม่แนะนำตัวให้ฉันรู้จักล่ะ
ผม ยังไม่ไว้ใจไง ผมเพิ่งเจอคุณครั้งแรก คุณจะมาให้ผมบอกชื่อหมดแบบนี้ก็ ผมไม่ไว้ใจนะ
งั้นฉันไม่คุยด้วยกับนายแล้วก็ได้ ฉันกลับละ
โอเค คุณก็ไปตามทางของผม ผมก็ไปตามทางของผม นะทุกคน ต้องทำแบบนี้ ถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ย ก็จะเกิดเรื่องไม่ดีตามมาที่หลังนะทุกคน ก็ต้องเด็ดขาดให้ถึงที่สุด
นายอย่าลืมมาบอกฉันนะว่าเจอเล็กแล้ว
โอเค ไปทุกคน ไปตามทางของเราดีกว่า ส่วนเขาก็ไปทำตามทางของเขาไป จู่ๆมาจะให้ผมเข้าไปอยู่บ้านเขานี้แปลกนะทุกคน โอเค ก็ทุกคนครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะ ถ้าผมเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆอีกเนี่ย ก็จะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ไปทุกคน สวัสดีครับ ไว้พบกันคลิปหน้า ไป